สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับมะเดื่อฝรั่งพันธุ์พานาซีนะคะ อย่างที่บ้านแตงโมตอนนี้ก็มีพันธุ์พานาซีก็คือจุดเด่นของเขาก็คือใบเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะใบพานาซีปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้เราก็เป็นพานาซีที่ผลเหลืองนะคะ ลักษณะกิ่งของเขาก็จะมีลายชัดเจน แต่ว่าลายชัดเจนก็คือกรณีที่ออกกิ่งใหม่นะคะ ถึงจะชัดเจน แต่ถ้าเป็นกิ่งแก่ก็จะไม่เห็นลายชัด พานาซีจุดเด่นความน่ารักก็คือเรื่องลายของต้นและก็ผลของเขาที่มีดอก ผลของเขาที่มีลายนั่นเองค่ะ การขยายพันธุ์ก็เป็นการตอนกิ่งนะคะ
ว่า
นี่ก็คือผลสุก อันนี้นกแทะนะคะ ข้างในก็จะเป็น
อยู่นี่
คล้ายๆน้ำผึ้ง พานาซีนี่ปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ไม้กินได้ ปัจจุบันก็ยังมีความนิยมอยู่นะคะ ส่วนวิธีการดูแลเราก็จะใช้นี่นะคะ ก็เป็นผลสุกเนื้อเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ พานาซีนอกจากมีความสวยแล้วนะคะ เราก็สามารถปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็รับประทานได้
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ
รถชนชมหนูเลย ฝนมันเพิ่งตก
มะเดื่อฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นและใบมีความสวยงาม ปลูกเป็นไม้ประดับและก็ผลไม้ที่กินได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม ก็เป็นผลไม้ที่น่าปลูกค่ะ